อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเคล็ดภูมิปัญญา
อือฮึ
นะฮะคือในทางวิชาเนี่ยเขาถือว่า คนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องมีความรู้
ครับ
ไม่ว่าความรู้นั้นจะเป็นความรู้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะต้อง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้และศึกษา
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ให้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มันถึงจะนำพาเอาความรุ่งเรืองมาได้
อือฮึ
คือคนเราอยู่ดีๆไม่มีความรู้อะไรเลยไม่ได้เรียนอะไรมาเลยเนี่ยจะให้ประสบความสำเร็จมัน เป็นไปได้ยากมาก
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็มีการทำเคล็ด
ครับ
เพื่อที่จะให้เกิดภูมิปัญญาแล้วก็ความรู้ความสามารถไม่ว่าจะไปสอบแข่งขันอะไรมีความปรารถนาอะไรทำธุรกิจอะไรก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ราบรื่นและง่ายเนื่องจากการมีความรู้
อืม อือฮึ
นะมีมุมมองมีวิสัยทัศน์ที่ดี
อือฮึ
เพราะนั้นก็เนี่ยฮะเป็น แท่นสำหรับแขวนพู่กัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแท่นโดยเฉพาะ
ครับ
นะเป็นแท่นลักษณะเป็นแท่นมังกร
มีหูมังกรอือฮึ
ฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้างๆเนี่ยนะฮะเขาจะต้องมีสลักตัวอักษรเอาไว้
ครับ
นะเป็น ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวดวงหนึ่ง
อือฮึ
นะครับที่มีชื่อโดยเฉพาะว่าดาวการศึกษาหรือดาวเหวินช่าง
อือฮึ
คุณสมบัติของดาวเหวินช่างหรือคุณลักษณะของดาวเหวินช่างก็คือการมีปลายแหลม เหมือนพู่กัน
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น หมายเลขประจำตัวเขาก็คือ4ด้วย
อือฮึ
เราก็เลยแขวน
พู่กันสี่
พู่กันไว้4 ซึ่งถ้าสมมุติว่าบ้านไหนเนี่ยอยากจะทำแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำถึงระดับนี้ได้เบื้องต้นเนี่ยหาดินสอมา
อืม อือฮึ
นะมา4แท่งเหลา นะครับแล้วก็เอาไปวาง
วางใส่ที่ โถใส่ถ้วยใส่อะไรก็ได้
ได้ฮะวางเรียงกันก็ได้หรือจะไปใส่โถก็ได้
ให้สี่
อุปกรณ์การเขียนนะไม่ว่าจะเป็นดินสอไม้บรรทัดยางลบเอาไปวางไว้ซึ่งมันหมายถึงการศึกษา
อือฮึ อือฮึ ต้องอย่างละสีป่ะฮะหรือว่าเฉพาะดินสอ
ไม่ฮะเฉพาะดินสอเนี่ย
อือฮึ
นะหรือมีดินสออย่างเดียวก็ได้แต่ว่าต้องให้ปลายแหลม
อือฮึ ครับ
นะครับเอาไปวางเอาไว้
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นบ้านโดยทั่วๆไปยังไม่รู้ถึงเคล็ดนี้
อือฮึ
นะฮะมันมีเคล็ดทั่วไปกับเคล็ดเฉพาะตัว
อือฮึ
อย่างในกรณีที่วางอยู่ตรงนี้เป็นเคล็ดเฉพาะตัวของอาจารย์
อือฮึ
นะฮะซึ่ง
คือมุมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมุมนี้เนี่ยถ้าวัดจากจุดศูนย์กลางมา
ครับ
นะโดยรัศมีนะองศาของมันเนี่ยจะตกที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่ 2ซึ่งเป็นตำแหน่ง
อือฮึ
เรียกว่าภูมิปัญญาประจำตัวของอาจารย์หรือว่าเป็นตำแหน่งดาวเหวินช่าง
ของตัวเจ้าบ้าน
ของตัวชาวบ้าน
แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอือฮึ
ไม่เหมือนกัน ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะมาวางตั้งวางไว้ตรงนี้
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดที่ตั้งวางไว้ตลอดไป
อือฮึ
แต่ถ้าในกรณีที่
อืม
หลายๆคนอยากทำและยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อือฮึ
นะครับก็เอาทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลัก
อือฮึ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน โดยดูจากจุดศูนย์กลาง
อือฮึ
นะฮะเราก็เอาดินสอเนี่ยไปวางเอาไว้
อืม
แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้
อือฮึ
ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดไม่ว่าจะไปสอบแข่งขันไปอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสและความเป็นไปได้ก็สูง
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นเคล็ดของวิชาโดยตรงเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว น่าจะ 100%
อืมฮึครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นนะฮะว่าอันนี้เป็นเคล็ดที่อาจารย์บอกแล้วว่าณจุดตรงนี้เนี่ยเป็นดาวเหวินช่างประจำตัวของอาจารย์แต่ถ้าอยากจะกระตุ้นดาวเหวินช่างของตัวเองโดยที่อาจจะยังไม่รู้ว่ามีอยู่ตำแหน่งไหนให้วางไว้ที่ทิศตะวันออก
ครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะฮะคือทำวางดินสอสี่ด้ามปลายแหลมนะฮะก็ลองทำดูแล้วกันนะฮะแต่ผมแนะนำว่า
ครับ
ควรจะไปศึกษาผมเห็นอาจารย์สอนในห้องเรียนแล้วด้วยนะฮะและอันนี้จะมีเป็นตำรามีเป็นอะไรด้วยใช่ไหม
มีครับ
นะฮะ
คือเคล็ดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไปเอามาจากไหนก็ได้แล้วไปแขวน
ครับ
เคล็ดนี้มันจะต้องมีฤกษ์ยามในการแกะในการลงมือทำอันนี้ประการหนึ่ง
อืมฮึ ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือพู่กันนี้มาแล้วเนี่ยเมื่อเจ้าตัวได้รับไปเนี่ยมันจำเป็นจะต้องไปทำพิธีเบิกเนตร
อืมฮึ
ทำพิธีเหมือนว่าเหมือนกับเรียกว่าอย่างเราไปซื้อ วิธีโทรศัพท์ พอเอามาถึงเนี่ย
ต้อง
เป็นการเปิดใช้เนี่ยเรา
อืม
ก็จะต้องไปชาร์จเริ่มชาร์จแบตใช่ไหมฮะแล้วเราถึงจะเริ่มเปิดเครื่องมาใช้ได้
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืมฮึ
การที่จะให้เขาเนี่ยเริ่มทำงานเราก็คงต้องไปชาร์จเขาเหมือนกันแต่วิธีการชาร์จเนี่ยมันจะมีเป็นโดยเฉพาะก็คือการเบิกเนตร
อืมฮึ อืมฮึ
ก็คือจะต้องนำเอา พู่กันนี้นะฮะซึ่งถ้าเป็นแบบเคล็ดที่เฉพาะตัวเลยจริงๆเนี่ยนะครับพู่กันนี้เนี่ยจะมีความยาวไม่เท่ากันจะเรียงตั้งแต่
ครับ
ยาวมากที่สุดแล้วก็ไปอันรองหนึ่ง
อืม
ไล่จาก1 2 3 4ไล่ขนาดมียาวที่สุดแล้วก็มีมาจนถึงเล็กที่สุดใน
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ
4อัน
อืมฮึ
เราก็จะเอาอันยาวที่สุดเนี่ยไปจุ่มหมึกแดงก่อนแล้วก็อันรองไปจนกระทั่งถึงอันเล็กที่สุดสั้นที่สุด
อืมฮึ อืมฮึ อืม
หมึกแดงที่จุ่มเนี่ยเพื่อเป็นการให้สัญญาณและให้พลังว่าณบัดนี้เนี่ยเคล็ดนี้เนี่ยเริ่มใช้งานแล้ว
ให้ทำงานได้อ่าฮะ